คลิปนี้ผมจะเปิดเผย 7 ความลับที่ไม่มีใครรู้ใน Toilet Tower Defense ครับ ความลับที่ 1 Scientist Cameraman unit ที่เราใช้กันเป็นประจำในการลงดันแต่ละโหมด Scientist Cameraman หรือนักวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้เราฟาร์มเงินได้ไวนี้เพื่อนๆทราบหรือเปล่าครับว่าตัวละครของเขานั้นมีอีสเตอร์เอ็กซ่อนอยู่ด้วยนะครับผมและก็ซ่อนอยู่ในล็อบบี้ที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้เนี่ยแหละครับนั่นก็คือด้านหลังของผมตรง Summon Unit ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเจ้าตัวละคร Scientist Cameraman นี้ยืนถือป้ายอะไรบางอย่างอยู่นะครับที่ดูคล้ายกับป้ายรายชื่อนะครับและถ้าเราซูมหน้าจอเข้ามาดูใกล้ๆแบบนี้ชัดเลยครับผมมีข้อความลับบางอย่างเขียนติดไว้อยู่ครับคำว่า Toilet Steve ครับ Toilet Steve นี้คืออะไรกันคำว่า Steve น่าจะหมายถึงคำนามหรือ noun ในภาษาอังกฤษนะครับส่วน Toilet ก็แปลตรงตัวครับและ Toilet Steve คือใครกันนะอันนี้ไม่มีใครรู้ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ลองคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับนอกจากนี้ยังมีประตูลับที่อยู่ด้านข้างเขาตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนณปัจจุบันวันที่ผมอัดคลิปไม่สามารถใช้บั๊กเข้าไปดูด้านในได้นะครับรวมถึงปุ่ม teleport ก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยครับผมว่าประตูลับตรงนี้มันมีออร่าแสงสีขาวกระจายออกมาครับนี่อาจจะเป็นการบ่งบอกอะไรบางอย่างจากผู้พัฒนาก็เป็นได้ครับ 2. Gadget Toilet เจ้า Gadget Toilet ก็เป็นอีสเตอร์เอ็กอีกหนึ่งจุดที่ผู้พัฒนาซ่อนข้อความลับเอาไว้อยู่นะครับผมเจ้า Gadget Toilet หรือว่าชักโครกสวมแว่นตาบริเวณโซน Easy ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเล่นในมือถือและซูมหน้าจอเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเราจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเนื่องจากว่าตัวหนังสือนั้นเล็กมากๆครับแต่เราจะเห็นได้ชัดเลยครับผมว่ามันมีข้อความอะไรบางอย่างเขียนติดอยู่เอาไว้ตรงโซนแว่นตาของเจ้า Gadget Toilet นะครับเขาเขียนติดเอาไว้คำว่า Clockwork ครับผมและ Clockwork นี้หมายความว่ายังไงครับถ้าเราเอาไปแปลใน Dictionary นะครับ noun ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะแปลว่ากลไกของนาฬิกาครับแต่ถ้าเป็นสำนวนมันจะหมายถึงโดยปกติครับและผมพยายามที่จะถอดรหัสคำว่า clockwork นี้อยู่ครับโดยการนำคำว่า clockwork ไปกรอกลงในช่อง redeem ของ shop นะครับผมแต่ประเด็นคือ shop ไม่มี redeem แล้วนี่สิครับก็เลยไม่รู้เลยครับผมว่า clockwork นี้คือคำว่าอะไรกันแน่ครับบางครั้งนี่อาจจะเป็นโค้ดลับที่ผู้พัฒนาเขาซ่อนเอาไว้ภายในเกม Toilet Tower Defense และรอให้ผู้เล่นอย่างเราๆมาค้นพบก็เป็นได้ครับ 3. ชื่อผู้พัฒนาเพื่อนๆคงจะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าผู้พัฒนาเกม Toilet Tower Defense นี้เป็นใครชื่ออะไรนะครับแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับผมว่ามีชื่อผู้พัฒนาถูกซ่อนอยู่ในด่านทะเลทรายของโหมด Hard ด้วยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลงโหมด Hard เลยเพิ่งมาลงครั้งแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูตรงนี้นะครับผมตอนเราเข้ามาในดันครั้งแรกเนี่ยเราจะเกิดบริเวณตรงนี้นะครับเราก็เดินตรงมาด้านหน้าเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นชื่อผู้พัฒนากับ Developer ติดอยู่ไว้ตรงกำแพงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับผมถ้าเราเข้ามาครั้งแรกนะเราถึงจะเห็นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเคยลงไปแล้วก่อนหน้านี้จะเข้ามาดูอีกไม่ได้นะครับจะให้เห็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นอีสเตอร์เอ็กอีกหนึ่งจุดที่ถูกซ่อนเอาไว้นะครับ 4. วาง unit นอก map เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเจอบั๊กภายในเกม Toilet Tower Defense แล้วนะครับผม แต่นี่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่บั๊กครับ แต่เป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาซะมากกว่าครับผม เราสามารถวาง unit ไว้นอกพื้นที่ที่เราเล่นได้นะครับ อย่างเช่นผมวางไว้ตรงนี้เลยเพื่อนๆ สุดขอบ map เลยนะครับผม และถามว่าตรงนี้เนี่ยมันคือตรงไหนนะครับ มันอยู่ด้านนอกเส้นทางเลยนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเส้นทางที่เราเล่นเลยนะครับ แต่เราสามารถวาง unit ไว้ได้ ผมคิดว่านี่จะเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาซะมากกว่า เอาไว้ให้เราวางแกล้งเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ 5. ของฟรีที่น้อยคนรู้ใน Toilet Tower Defense นี้มีของแจกฟรีและก็เป็นของดีด้วยนะครับทุกคนแม้ในปัจจุบันผู้พัฒนาจะไม่ได้แจกกล่อง Exclusive ให้กับผู้เล่นอย่างเราๆในโหมด Nightmare แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เราจำเป็นที่จะต้องเติม Robux ซื้อนะ กล่องละ 199 Robux ครับผมก็เป็นการสนับสนุนเกมนั่นเองนะครับ แต่ผู้พัฒนาเขาก็ยังคงแจกอยู่ครับผมและแจก boost ให้กับเราทั้งคู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Lucky Boost หรือ Coin Boost ก็ตามครับผมเงื่อนไขมีนิดเดียวจริงๆครับ เราต้องเข้ามาอยู่ก่อนเกมอัปเดต 1 นาที แค่นี้เองนะครับ ก็จะมีเวลานับเข้าดาวถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นเวลาเที่ยงคืนของการอัปเดตนะครับ โดยปกติแล้วผมอยู่ไม่ถึงหรอกครับ ผมก็จะหลับก่อนตลอดนะครับผมถ้าใครเป็นชมรมคนตาแข็งก็ได้ไปเลยครับผมทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็น Lucky Boost หรือ Coin Boost นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เนี่ยจะเติมซื้อเนี่ยอันละ 99 Robux นะครับ 2 อันก็ 198 Robux ครับผมไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยเลยนะ ของที่ผู้พัฒนาเขาแจกให้เราเนี่ย 6 เปลี่ยน unit ขณะเล่น ความลับนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ เพื่อนๆจะค้นพบความลับนี้ได้ก็ต่อเมื่อเคยหลุดมาก่อนเท่านั้นครับ แต่ณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้วนะครับ จากความลับสู่เทคนิคการเล่นขั้นสูงใน Toilet Tower Defense ครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ดีมากๆครับผม เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ในการลงโหมด Nightmare ได้นะ วิธีการเปลี่ยน unit ขณะเล่นเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เพื่อนๆคอยดูนะ ผมจะวาง Engineer Cameraman ของผมเอาไว้ตรงนี้นะครับผม ทีนี้ผมจะกดออกเกมแล้วกลับเข้ามาในเกมใหม่ครับ ผมกลับเข้ามาในเกมก็จะมีป้าย Rejoin Match แบบนี้ขึ้นมาครับ พร้อมกับเวลาที่กำลังเดินไปอย่างต่อเนื่องครับผม เวลาตรงนี้หมายถึงเวลาในเกมที่เราอยู่นั่นแหละครับผม แต่ว่าเพื่อนๆเขาอยู่นะ เราไม่ได้อยู่ เราอยู่หน้าล็อบบี้ครับ เขาก็จะบอกว่ากี่นาทีกี่วินาทีแล้วนะครับผม เขาถามว่าเราต้องการที่จะกดกลับเข้าไปในแมตช์เมื่อสักครู่นี้ไหมที่เราเล่นไปนะครับ ถ้าเราต้องการก็กด Yes ครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะกด Yes เนี่ยเพื่อนๆ เราจะเปลี่ยน unit ครับผม ผมจะเอา Engineer ออกนะครับใส่นักวิทยาศาสตร์ไปแทนแบบนี้ จากนั้นก็กด Yes นะครับ และเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับผมกลับเข้ามาในแมตช์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แล้ว Engineer ผมยังอยู่นะทุกคนครับ เมื่อกี้นี้ผมวางไปแล้ว ผมเอาออกไปแล้วนะครับผมใส่นักวิทยาศาสตร์มาแทนแต่ Engineer ผมยังอยู่ครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านี่เป็นบั๊กหรือว่าเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนากันแน่ครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดบอดที่ผู้พัฒนายังไม่ได้แก้ไข ผู้พัฒนาเขารู้แล้วแหละ แต่เขาปล่อยผ่านไปก่อนครับ ไว้เดี๋ยวอนาคตเขาจะมาแก้ไขในเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้อยู่ เพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเทคนิคแล้วนะครับ ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป เอาไปปรับใช้ดูในโหมด Nightmare ครับ ใช้ได้ดีมากๆ กรณีที่เราเลือก unit มาซ้ำกับของเพื่อนนะครับ แล้วเราคิดว่าไม่น่าจะผ่านหรอก อยากจะเปลี่ยนตัวอะไรแบบนี้ครับ เราก็ออกแล้วเข้าใหม่เปลี่ยนตัวได้เลยนะครับผมทุกคน ทีนี้ผมเพิ่มเติมให้ก็แล้วกันอีกหนึ่งเทคนิคครับ กรณีที่เราวาง unit ไปแล้วครับ โดยปกติเนี่ยครับ1 unit จะวางได้แค่ 1 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถวางทับซ้อนกันได้แบบนี้นะครับผม แต่ในกรณีที่เราออกหรือเพื่อนเราออกนะครับผม unit เขาจะหายไปชั่วขณะหนึ่งครับ unit เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อคนที่ออกเนี่ยกลับเข้ามาในแมตช์ที่เล่นปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับในระหว่างที่เขาออกเนี่ยเพื่อนๆตำแหน่งมันจะหายไปเพื่อนๆก็เอา unit ของเราเนี่ยที่ต้องการจะวางมาวางทับตำแหน่งที่เขาวางไว้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆ อยากจะวางจุดเดียวกันให้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะก็สลับกันออกแล้วก็เข้าใหม่แบบนี้นะครับผมคิดว่าเทคนิคนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากๆกับเพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ และความลับสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับ ผมจะทิ้งไว้ให้กับเพื่อนๆไปค้นหากันครับผม ใครเจอส่วนไหนรู้รายละเอียดยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับสำหรับความลับที่ 7 นะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ